อันนี้พยุงใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ
นั่น
พยุงนะโอเคพยุง
ครับผม นี่ไม้แดง
นี่ไม้แดง
ครับผม
ไม้แดงนี่ต้นมันจะมีเหมือนขนๆนิดหน่อยอะ
ครับครับไม้แดงครับ
ไม้แดงอ่ะ
อันนี้ตะเคียนทอง
ตะเคียนทองอ๋ออันนี้ตะเคียนทองโอเค
ครับ
จะได้ไปติดไว้
อันนี้ชมพู่
นี่ชมพู่
ครับผม
ชมพู่มีลูกวะเนี่ย
นี่
แบบนี้มีลูกใช่ไหม
มีกินได้
อ๋อโอเค ชมพู่
อันนี้มะเขียง
มะเกียง
ครับผม
มะเกียงกินอะไร
มะเขียงนี่ก็เหมือนอันนั้นเอาใช้ดอง
อ๋อเหมือนมะกอก
ครับ
เกียง
อันนี้มะฮอกกานี
มะฮอกกานีอ๋อต้นน่าสูงเลยนะต้นนี้
ครับสวย
มันสูงนะ
สวยดีนะ
เออ
อันนี้จำปี
จำปีโอเคอันนี้จำปี
ครับผม อันนี้เฉลา
เฉลา
ครับผม
อันนี้ต้นเฉลานะ
ครับผม
โอเค
อันนี้คูณ
อันนี้คูณอันนี้คูณในต้นมันจะขาวๆหน่อยนะครับ
นี่อันนี้ พยุง
พยุงเนาะ
ครับอันนี้ขายไปแล้ว
โอเคพยุง
อันนี้เหลียงเชียงราย
อ่าฮะ อ๋ออันนี้เหลืองเชียงรายเหรอ
อันนี้
ต้นมันจะอ่อนๆใช่ไหมต้น
นี่อันนี้มะไฟ
แล้วต้นใหญ่ขึ้นมันจะแข็งขึ้นไหม
ครับผม
มะไฟอันนี้มะไฟ อ๋อ